อนาคตที่อาจยุ่งยากเหมือนเช่นเคยสำหรับวิคเตอร์ โอซิมเฮนครับผ่านไป 1 ปีแล้วนะครับสำหรับวิคเตอร์ โอซิมเฮนที่เจ้าตัวครับสร้างปัญหาให้กับนาโปลีอีกครั้งสำหรับการย้ายทีมที่ยุ่งยากและซับซ้อนนะครับไม่ต่างจากซัมเมอร์ปีที่แล้วโดยเจ้าตัวครับย้อนกลับไปในซีซั่นที่ผ่านมานะครับก่อนเริ่มฤดูกาล 2024-2025 ครับนาโปลีภายใต้การคุมทีมของเทรนเนอร์คนใหม่อย่างอันโตนิโอ คอนเต้ครับวางแผนที่จะดึงตัวนะครับโรเมโอ ลูกากูมาเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าคนใหม่และตัดสินใจขายวิกเตอร์ โอซิมเฮนในราคามหาศาลทว่าครับ3สโมสรที่มีการเจรจาครับอย่างอัลอาลี เชลซีและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงที่มีความชัดเจนมากที่สุดในการคว้าตัวของวิกเตอร์ โอซิมเฮนครับโดยอันที่จริงครับสโมสรอย่างอัลอาลีครับควรเป็นสโมสรที่เซ็นสัญญากับโอซิมเฮนตั้งแต่ปีที่แล้วหลังจากทั้งสองฝ่ายนั้นตกลงสัญญาได้เป็นที่เรียบร้อยแต่ทางต้นสังกัดอย่างนาโปลีนั้นเป็นสโมสรที่เรื่องมากขอขยับค่าตัวขึ้นครับทำให้สโมสรจากซาอุนั้นตัดสินใจล้มเลิกแผนดังกล่าวหลังจากนั้นครับความยุ่งยากก็เกิดขึ้นทันทีเมื่อโอซิมเฮนนั้นตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอจากสิงห์บลูเชลซีและขณะที่เปแอสเชนั้นก็ไม่สามารถตกลงค่าตัวกับนาโปลีได้และเมื่อตลาดครับซื้อขายของลีกยุโรปนั้นทำการปิดตัวลงเมื่อวันที่ 1 กันยายนครับโอซิมเฮนก็ยังคงคาราคาซังอยู่กับนาโปลีนะครับก่อนที่นาโปลีนั้นจะตัดสินใจเสนอโอซิมเฮนให้กับกาลาตาซารายนะครับเพราะว่าลีกตุรกีนั้นปิดช้ากว่านะครับยุโรปสุดท้ายแล้วครับก็มีการเซ็นสัญญายืมตัวทั้งซีซั่นแบบไม่มีเงื่อนไขในการซื้อขาดแต่อย่างใดครับแม้ว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนะครับจะมีข่าวลือว่าสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกครับอาจจะมีการพยายามใช้เงื่อนไขในการฉีกสัญญากับโอซิมเฮนจากนาโปลีซึ่งค่าตัวของเจ้าตัวนะครับลดลงมาแล้วแต่มีความยุ่งยากครับว่าจะต้องจ่ายอีก5ล้านยูโรสำหรับการยุติสัญญายืมตัวกับกาลาตาซารายซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นอย่างข่าวลือนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอซิมเฮนครับจบฤดูกาล 2024-2025 กับกาลาตาซารายด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมเจ้าตัวนั้นยิงไปถึง37ประตูกับ8แอสซิสต์จากการลงเล่น 41 เกมในทุกรายการแม้ว่ากาลาตาซารายครับจะมีความพยายามที่จะเจรจากับนาโปลีในการเซ็นสัญญากับกองหน้ารายนี้แบบถาวรนะครับแต่ดูแล้วน่าจะเกินกำลังของสโมสรทั้งในเรื่องค่าฉีกสัญญาและค่าเหนื่อยครับที่เรียกได้ว่าจำนวนมากที่ทะลุเพดานของสโมสรออกไปนั่นทำให้อนาคตของนาโปลีกับโอซิมเฮนครับก็เรียกได้ว่าความเป็นไปได้ในการย้ายทีมนะครับก็น่าจะเป็นสโมสรจากซาอุดิอาระเบียที่พร้อมครับจ่ายค่าฉีกสัญญารวมไปถึงค่าเหนื่อยอันมหาศาลของเจ้าตัวแต่เป็นที่เข้าใจนะครับสำหรับเหตุผลสำหรับโอซิมเฮนในการปฏิเสธสโมสรจากซาอุดิอาระเบียปัจจุบันเจ้าตัวนั้นอายุ 26 ปีครับกำลังอยู่ในช่วงที่ดีสุดของอาชีพนักฟุตบอลแม้ว่าจะประสบความสำเร็จในการคว้าสกูเดโต้กับนาโปลีมาแล้วแต่ความปรารถนาเนี่ยก็ยังคงเต็มเปี่ยมนะครับที่น่าสนใจก็คือมีความสนใจจากสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกหลายสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนยูเชลซีหรือหลายสโมสรนะครับในอิตาลีที่สนใจคว้าตัวไปร่วมทีมแต่ไม่มีการติดต่ออย่างจริงจังจากสโมสรใดเลย อย่างไรก็ตามครับนี่เพิ่งอยู่ในช่วงเริ่มต้นสำหรับตลาดซัมเมอร์นี้เท่านั้นครับยังคงมีเวลาครับสำหรับในการดำเนินการหาทีมใหม่และส่วนตัวก็เชื่อว่าครับนาโปลีนั้นพร้อมปล่อยตัวนะครับวิคเตอร์ โอซิมเฮนหากได้ราคาที่เหมาะสมและสโมสรต้องการครับก็ต้องรอดูนะครับว่าบทสรุปของโอซิมเฮนจะจบลงอย่างไรสำหรับฤดูกาลที่จะถึงนี้เจ้าตัวนั้นจะได้สวมชุดครับของสโมสรใดในการทำการแข่งขันนะครับและเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับอนาคตของศูนย์หน้ารายนี้โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง MIDLANE FOOTBALL Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม